นี่แหละครับที่เขาบอกว่ารอดตายเหมือนควายขวิดนะครับเมื่อวานนี้เกมที่แมนยูชนะเซาแธมป์ตัน สามหนึ่ง ครับเข้าคำนี้เลยครับมันเหมือนจริงๆครับรอดตายครับรอดตายแบบเหลือเชื่อมากๆจากเกมในครึ่งแรกครับที่แมนยูครับเมื่อวานนี้ใครดูเกมครับผมเชื่อแฟนบอลแมนยูไนเต็ดนะครับก็คงจะคิดเป็นเสียงเดียวกันนะครับคิดอยู่ในใจนะว่าเอาแล้ว เหมือนเดิมเข้าอีดอกเดิมอีกนะครับก็คือเล่นดีกับทีมใหญ่แล้วก็มาเล่นไม่ดีกับทีมเล็กเป็นสิ่งที่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดกังวลกันนะครับคือกับทีมใหญ่ฤดูกาลนี้ผมเชื่อทุกคนก็โอเคเจอทีมใหญ่ดีกว่าแต่เจอทีมเล็กมันต้องมาลุ้นกันนะครับและเมื่อวานนี้ครึ่งแรกครับก็ต้องชมเลยนะว่าเซาแธมป์ตันเล่นดีนะครับโดยเฉพาะไอซูเลมาน่าครับกองหน้าของเซาแธมป์ตันโอ้โห ลีลาการกระชากลากเลื้อยนะครับดูเผินๆนี่นึกว่าวินิซิอุสของมาดริดนะครับไปกับบอลได้ดีรวดเร็วมากๆแต่ก็นั่นแหละครับ เซาแธมป์ตันมีเกมรุกที่ถือว่าไม่เฉียบคมครับคือสร้างสรรค์เกมรุกได้นะครับแต่จบสกอร์ไม่ดีนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเซาแธมป์ตันถึงอยู่บ๊วยนะครับก็จบสกอร์กันไม่ได้แต่วูบวาบดีเหลือเกินครับแล้วก็ต้องชมโอนาน่าด้วยนะครับครึ่งแรกเมื่อวานนี้มันมีประโยชน์นะครับโอนาน่าก็ช่วยเซฟทำให้แมนยูก็รอดรอดรอดไปในหลายๆจังหวะนะครับแต่จนแล้วจนรอดครับคือรอดนะครับรอดได้แค่สี่สิบสามนาทีครับเพราะว่าในนาทีที่สี่สิบสามนะครับก็มาเสียจากลูกเตะมุมอีกแล้วนะครับก็ถือว่า ก็แก้ไม่หายสักทีหนึ่งกับเรื่องลูกเตะมุมครับแล้วก็โดนเข้าไปนะครับตอนที่โดนขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับนึกในใจครับเอาแล้วเอาแล้วเว้ยเฮ้ย โดนแน่ๆเอาแล้วลาวนึกในใจครับแบบเซ็งไงครับแต่ตอนนั้นแต่ก็ถือว่าโชคดีครับเพราะว่าในครึ่งหลังนะครับการแก้เกมเร็วนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้ก็ต้องชื่นชมทางรูเบนอโมริมด้วยนะครับในการแก้เกมสถานการณ์เฉพาะหน้าก็ถือว่าทำได้อย่างรวดเร็วรวดเร็วทันใจแฟนบอลแมนยูไนเต็ดนะครับไม่เหมือนกับยุคเทนฮากครับที่ปล่อยสถานการณ์มันคาราคาซังสุดท้ายก็ ไม่สามารถกลับมาแก้เกมได้แต่ยุคของรูเบนอโมริมผมว่าข้อดีของเขานะเขาถือว่าเปลี่ยนเกมได้รวดเร็วทันใจนะครับส่งแอนโทนีลงมาเล่นแทนคอปปี้เมนูนะครับถอยบรูโน่มาเป็นมิดฟิลด์คู่กลาง แล้วก็จุดเปลี่ยนสำคัญที่แท้จริงครับการเปลี่ยนตัวคนที่สองครับเอาพี่ดูครับจารย์ดูโจชัวเซิร์กซีลงมาเล่นแทนรัสมุสฮอยลุนครับนี่คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริงครับดูลงมาครับเมื่อวานนี้เก็บบอลได้พักบอลได้เชื่อมเกมได้ดีพาบอลขึ้นไปด้านหน้าได้นะครับก็ทำให้แมนยูพอจะได้กดดันเซาท์แฮมป์ตันบ้างครับมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริงครับเมื่อวานนี้ ใครชื่นชอบฟอร์มการเล่นของดูครับคอมเมนต์มาชมหน่อยให้กำลังใจดูหน่อยเพราะว่าทำได้ดีมาหลายเกมแล้วนะครับผมก็เอาใจช่วยน้องมานะหลังจากที่โดนด่าแล้วก็มีเกมที่โดนโห่ในสนามด้วยนะครับเอาใจช่วยนั้นมันขอให้มันดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับและมีประโยชน์กับทีมเป็นอย่างยิ่งเลยครับเมื่อวานนี้จุดเปลี่ยนสำคัญนะอีกหนึ่งจุดการส่งอาจารย์ดูลงมาครับจากนั้นครับก็ถือว่าแมนยูก็มีการแก้เกมครับถอดอูกาเต้ออกส่งคอริเยอร์ลงมาอ่าแล้วก็ แมนยูก็มาได้ประตูตามตีเสมอนะครับจากอาหมัดดิยาโลนะครับนี่ก็ต้องใช้คำว่าคือเมสซี่แห่งโอลด์แทฟฟอร์ดณเวลานี้ของแฟนบอลแมนยูไนเต็ดนะครับเป็นความหวังที่หวังพึ่งพาได้มากที่สุดณเวลาและนี้แล้วนะครับในแผงเกมรุกของแมนยูไนเต็ดแล้วอาหมัดก็ยิงเข้าไปอย่างเฉียบคมครับไม่ทำให้แฟนบอลแมนยูไนเต็ดต้องผิดหวังตามตีเสมอได้นะครับในช่วงนาที แปดสิบสอง จากนั้นไม่พอครับจังหวะที่แมนยูต้องการจะเอาประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ครับก็โหมบุกแล้วก็แบบนี้แหละครับเวลามันต้องการประตูมันต้องโหมบุกมันต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าถอดตัวผู้เล่นนะครับแล้วจากนั้นนะครับ พอหลังจากได้ประตูออกนำ ถอดทางมัตราอุยออกแล้วก็ส่งทางคริสเตียนอีริกเซนลงมาแล้วการแก้เกมตรงจุดนี้แหละครับก็ถือว่าทำให้แมนยูได้ประตูที่สองครับเพราะว่านักเตะอย่างคริสเตียนอีริกเซนครับลงมาจังหวะจ่ายบอลให้กับทางอามัดเดียโลยิงลูกที่สองครับ ฝรั่งนี่ใช้คำว่าการจ่ายแบบ world class เลยนะครับจ่ายมาโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษตักเข้าไปครับตักเข้าไปปุ๊บแล้วก็ทางอามัดเดียโลสอดเข้าไปยิงครับจังหวะสัมพันธ์กันเป๊ะนะครับแมนยูได้ประตูออกนำ สองหนึ่ง ในนาทีที่ เก้าสิบ ครับมาในช่วงนาทีบาปอีกแล้วครับแล้วก็ในช่วงท้ายเกมครับก็มาได้ประตูอีกลูกหนึ่งครับจากความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆนะครับของทางอามัดดิยาโลที่ มีสมาธิกับเกมตลอดแล้วก็ไปฉกประตูลูกที่แบบว่า ความผิดพลาดของแนวรับเซาแธมป์ตันนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปครับทำให้แมนยูชนะไปสามต่อหนึ่งครับชนิดที่ว่าเส้นยาแดงผ่าแปดครับเมื่อวานนี้คือถ้าเกิดดูจากเกมก็คิดว่าแมนยูก็มีโอกาสแพ้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่การแก้เกมเร็วของรูเบนอโมริมจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างโจชัวเซิร์กซีลงมารวมไปถึงความสุดยอดของเมสซี่แห่งโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างอามัดดิยาโลนะครับนี่ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญนะครับอีริกเซนด้วยอีกหนึ่งคนนะในช่วงท้ายเกมตอนที่แมนยูจะเอาประตูออกนำ สองหนึ่งครับก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆที่ทำให้แมนยูได้สามแต้มสำคัญนะครับเกมนี้ถึงแม้ว่ามันจะชนะทีมบ๊วยอย่างเซาแธมป์ตันก็ตามครับแต่สำหรับแฟนผีแดงนี่มันอีกคืออีกเกมนึงที่ยิ่งใหญ่นะเพราะว่าเกมที่ดูเหมือนจะไม่มีแต้มแต่แมนยูกลับมาคว้าสามแต้มได้แบบนี้แล้วก็โมเมนตัมในปีนี้ครับแมนยูยังไม่แพ้ใครนะครับพวกเรากลับมาแล้วเว้ยยังไม่แพ้ใคร เอ่อเสมอกับลิเวอร์พูลนะครับแบบน่าชนะชนะอาร์เซนอลมาแบบชนิดที่ว่าโอ้โหสะบักสะบอมนะครับสิบตัวต่อสิบสองคนนะครับรวมไปถึงเกมนัดนี้ชนะเซาแธมป์ตันได้อีกครับโมเมนตัมที่ดีแบบนี้แหละครับเก็บให้ได้เรื่อยๆครับเก็บให้ได้เรื่อยๆมันก็มีโอกาสแหละครับที่ แมนยูจะกลับมาอยู่ในร่องในรอยอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วน โปรแกรมที่เหลือหลังจากนี้ของแมนยูเต็ดก็ถือว่าน่าสนใจแล้วครับมันมีโอกาสที่จะเข้าเบรกได้แบบยาวๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าแมนยูไนเต็ดมีโปรแกรมถ้าผมเข้าไปดูนะครับนี่ฮะแมนยูไนเต็ดเดี๋ยวจะเจอกับทีมต่อไปนะครับก็คือ นัดต่อไปแมนยูจะเล่นในบ้านเจอทีมอย่างไบรตันโอเคแล้วครับมันก็ไม่ใช่งานง่ายของแมนยูเต็ดแต่ก็ถือว่านาทีนี้ก็สู้ได้หมดครับและจากนั้นเล่นในบ้านเจอกับเรนเจอร์ในยูโรปาลีกแล้วก็บุกไปเยือนทีมอย่างฟูแล่ม บุกไปเยือนสเตอัวบูคาเรสต์ในยูโรปาลีกครับแล้วก็เล่นในบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซดูจาก ฟอร์มการเล่นในสามนัดในช่วงต้นปีแบบนี้นะครับก็มีโอกาสครับที่แมนยูจะเข้าเบรกยาวๆที่อาจจะมีโอกาสไม่แพ้ใครแปดเกมติดต่อกันนะครับถ้าดูจากโปรแกรมแบบนี้และถ้าเกิดแมนยูไม่แพ้ใครแปดเกมติดต่อกันแบบนี้นะครับใครจะไปคิดล่ะครับใน ช่วงเวลาที่เหลือหลังจากนี้นะครับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพหรือแม้กระทั่งฟุตบอลยูโรปาลีกซึ่งอันดับในพรีเมียร์ลีกมันก็อาจจะยากนะครับในการจบหนึ่งในสี่ซึ่งก็ต้องไปลุ้นกับไอ้ยูโรปาเอานะครับแมนยูก็อาจจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบไม่น่าเชื่อก็เป็นไปได้นะครับเพราะฤดูกาลนี้ช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลแมนยูย่ำแย่จริงๆนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับแต้มในพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อยู่อันดับที่สิบสองละจากที่โดนแซวว่าอยู่ที่สิบสี่ตอนนี้กระโดดมาสิบสองแล้วนะครับสิบสองแล้วครับไม่สิบสี่อีกครั้งแบบพิเศษแล้วนะครับแต้มตอนนี้ตามหลังอันดับสี่อย่างนิวคาสเซิลสิบสองแต้มมันเป็นช่องว่างที่ไกลจริงครับเหนื่อยมากแต่ว่าก็โอเคครับฤดูกาลนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับไอ้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็มันเหมือน pre-season ของรูเบนอโมริมนะครับก็ ปรับจูนทีมให้เต็มที่แล้วก็ค่อยเสริมตัวดีๆในช่วงของซัมเมอร์นะครับผมก็เชื่อว่าทีมชุดนี้ของรูเบนอโมริมจะไปได้นะครับก็เอาใจช่วยนะครับและเมื่อวานนี้ขอให้ทุกคนคอมเมนต์มาชื่นชม โจชัวเซิร์กซีครั้งหนึ่งนะชมอาหมัดดิยัลโล่ชมอโมริมชมคริสเตียนอีริกเซนกันนะครับชมกันมาหน่อยนะทำดีเราก็ต้องชื่นชมนะครับและเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่จะออกรถในช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับขอแนะนำนี่เลยนะครับ Suzuki Ertiga นะครับรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับตอบโจทย์ทุกความคุ้มค่านะครับเป็นรถที่สะดวกสบายไปได้ทั้งเจ็ดคนอันนี้ผมไปนั่งมาแล้วนะครับตอนนี้มี Super Flash Deal อยู่นะครับดีลพิเศษราคาเริ่มต้น ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับดีลนี้นะครับตั้งแต่ หก มกราคมจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับหรือว่าจนจบแคมเปญนี้นะครับก็ไปดูกันได้นะครับหากใครสนใจนะครับไปลองขับได้เลยครับที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรือไปดูรายละเอียดต่างๆได้ก่อนนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ